สวัสดีครับ ผมศรีศักดิ์สุวรรณมานะครับ วันนี้ขออนุญาตตอบคำถามน้องคนหนึ่งที่ถามผมมาเนาะน้องก็ถามว่าอาจารย์คะทำไมสพฐที่กำลังเปิดรับสมัครกันเนี่ยวันที่ 5 ถึงวันที่ 19 กุมภาเนี่ยทำไมคนถึงสนใจสมัครสอบเยอะจังเลย เพราะว่าทั้งที่เนี่ยในการประกาศสอบใช่ไหมบางตำแหน่งรับ 1 อัตรา บางตำแหน่ง 2 อัตรา บางตำแหน่ง 5 อัตรา แต่ว่าคนสมัครเป็นหมื่นเป็นแสนคน ผมก็โอเค เดี๋ยวขออนุญาตตอบให้ฟังเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคือสพฐเนี่ยถ้าเราแบบพูดกันเปรยๆนะเราก็เข้าใจใช่ไหมว่า มันอาจจะมีหน่วยงานที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับคือสพฐเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ เขามีหน่วยงานที่อยู่ส่วนกลางนะเขาเรียกว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อันนั้นคือหน่วยงานใหญ่ที่อยู่ส่วนกลาง แต่ว่าหน่วยงานย่อย ฟังนะหน่วยงานย่อยที่อยู่ภายใต้สพฐใหญ่เนี่ยมีทั้งหมดทั่วประเทศนะฟังนะ245 แห่ง ไม่ผิดครับมีทั้งหมด245 แห่งแบ่งเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานนะประถมศึกษาเนี่ย183 แห่งเขาเรียกว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแบ่งเป็น183 แห่งแล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาระดับมัธยมศึกษาอีก62 แห่งรวมกันเนี่ยนะครับประถมศึกษาบวกมัธยมเนี่ย2อันเนี่ยรวมกันเนี่ยก็คือ245 แห่ง คุณเห็นภาพไหมคุณเห็นภาพไหมว่าสพฐเนี่ยเขามีหน่วยงานกระจายกันทั่วประเทศ นะครับรับ1อัตราก็จริง2อัตราก็จริงแต่ว่าถ้าคนที่สอบผ่านแล้วเข้าไป ขึ้นบัญชีไว้เนี่ย ปกตินะสอบราชการเนี่ยบัญชีมันจะถือไว้ไม่เกิน2ปี นะครับเขาจะมีการเรียกเรื่อยๆเรียกตลอดเรียกบรรจุตลอดแล้วแต่ความต้องการอัตรากำลังในห้วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องไปเครียดเลยว่า เรียก1เรียก2ในรอบแรกไม่ต้องไปสนใจคุณสอบให้ผ่านนะครับคุณขึ้นบัญชีไว้ แล้วในระยะเวลา2ปีเนี่ยเขาเรียกแน่นอนนะครับบางตำแหน่งเรียกหลักร้อยเลยหลักร้อย200ก็มีนะครับหลักๆเนี่ยตำแหน่งสายงานหลักที่อยู่ในสพฐเนี่ยผมแนะนำให้คุณไปเปิดดูโครงสร้างอัตรากำลังของสพฐใกล้บ้านคุณก็ได้ นะครับคุณเข้าไปดูว่าโครงสร้างบุคลากรเนี่ยเขาจัดวางไว้ยังไง นักวิชาการศึกษามาแน่นอนอันดับ1นะครับ2นักทรัพยากรบุคคล3นักวิเคราะห์นโยบายและแผน3ตำแหน่งเนี่ยมาเยอะแต่ถ้าเป็นสายทั่วไปก็จะเป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการเยอะแน่นอนนะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้คุณลองกดเข้าไปดูสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาใกล้บ้านคุณก็ได้แล้วเข้าไป ลองค้นหาดูนะครับค้นหาดูโครงสร้างอัตรากำลังนะครับเข้าไปกดดูก็ได้ว่ามันมีอัตรากำลังตำแหน่งไหนบ้างอยู่ใกล้ๆเราอะนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยเนี่ยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คนสนใจสมัครสอบเยอะ นะครับ แล้วก็แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ สมัครสอบสพฐ38คเนี่ยสอบภาคกภาคขอเองนะ แต่ว่าภาคกของ 38คเนี่ยไม่สามารถเอาไปใช้กับกระทรวงกรมต่างๆ ได้ จะไม่เหมือนภาคกของสำนักงานกพที่มันคลุมอยู่อีกทีหนึ่งนะถ้าพูดถึงความกว้างขวางเนาะภาคกกพเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของประเทศ คิดภาพไหมคือภาคกกพเนี่ยคลุมหน่วยงานราชการแทบจะทุกหน่วยงานทั่วประเทศเลย ยกเว้นท้องถิ่น แล้วก็ยกเว้นสพฐนี้ด้วย แต่ไม่แน่ในอนาคตนะครับสพฐอาจจะเอาภาคกของกพมาใช้ก็ได้ แต่ณวันนี้ภาคกของกพยังเอามาใช้กับสพฐไม่ได้ แต่ถ้าเรามองเห็นว่าการสอบหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเนาะไม่ว่าจะเป็นกทมก็ดีนะครับอัยการหรือศาลยุติธรรม กระทรวงกรมต่าง ๆ เนี่ยเอากพมาใช้ได้ทั้งหมดแล้วนะ นะครับ แต่ก็ยังดีที่รอบนี้เนี่ยนะครับสพฐเนี่ยยังไม่อิงกับกพสามารถที่จะสอบภาคกภาคขอเองได้ โอเคนะครับ ส่วนคนที่สอบถามเรื่องการติว เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งอธิบายคลิปกลุ่มติวของผมให้ นะครับ เราจะได้ ทำความเข้าใจว่าโอเค กลุ่มติวแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราพอใจหรือเปล่า พอใจค่อยมาติวกัน ไม่พอใจก็ เดี๋ยวรอติวฟรีใน YouTube ก็ได้นะครับ แต่ต้องบอกกันนะถ้าติวฟรีใน YouTube ก็อาจจะไม่เต็มรูปแบบ อาจจะมีบางหัวข้อที่ผมเอามาลงให้อะไรเงี้ยอาจจะขาดขาดเกินเกินนะครับ เพราะว่าติวฟรีก็คือติวฟรีเนาะเราก็อยากจะทำเป็นสาธารณะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาจำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเหมาะสมกับใครคนใดคนหนึ่ง แต่ถ้าเข้ากลุ่มก็ขอให้ฟัง detail ที่ผมจะเล่าให้ฟังก่อน นะครับ ฟัง detail ก่อน ถูกใจ โอเค happy ไปดูตัวอย่างการติวของผม แล้วค่อยมาคุยกัน แล้วค่อยมาสอบถามรายละเอียดก็ได้ เดี๋ยวผมมีแอดมินตอบให้ โอเคนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับ 245 เขตทั่วประเทศนะครับสพฐ ประถมศึกษา 183 แล้วก็ สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาอีก 62 แห่งทั่วประเทศรวมกันเป็น 245 แห่ง ก็น่าจะเพียงพอในการเป็นแรงจูงใจให้เรามาสอบสพฐในรอบนี้นะครับผม สวัสดีครับ